โอเค นี้จะมารีวิวเมล็ดตรานกอินทรีนะครับล็อตล่าสุดที่ได้มา เป็นล็อตเดือน 7 ครับ batch number Big22140 พอดีนกอะครับ คุณภาพหลังๆมาเขาก็จะไม่ค่อยเหมือนเดิม แล้วลูกค้าที่จะซื้อยกกระสอบก็จะเริ่มกลัวกันครับ ก็เลยจะมารีวิวให้ดูว่าคุณภาพของล็อตนี้เป็นยังไงหลักการสำคัญเลยครับสำหรับทำมัชรูมคือไฟแรงเต็มก้นหม้อ แล้วไฟต้องเป็นสีฟ้าครับ หัวแก๊สต้องสะอาด ให้มาดูเมล็ดดิบกันก่อน สีเมล็ดดิบส้มสวยครับ แต่ก็จะมีคละ ก็คือจะไม่ได้เม็ดใหญ่ทั้งหมดก็จะมีคละ มีเมล็ดกลางเมล็ดเล็กบ้าง แต่โดยรวมก็จะเป็นเมล็ดใหญ่ 60-70% ครับฟังจากเสียงคือคุณภาพเปอร์เซ็นต์การแตกดีเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพของความกลมกันอีกทีหนึ่ง การล้นหม้อแล้วก็เสียงแตกคือแตกดีมากครับ เปอร์เซ็นต์กลมโดยรวมก็ 70-80% ถือว่าใช้ได้ครับ โอเคครับ